สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายสิมาพาทำขนม อันนี้เด้อ ข้าวโพดเด้อจ้า ติดตามยายแหน่เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดติดตามแหน่เด้อ หอมๆ จ้า มา เฮามาเบิ่ง แล้วก็มาล้างข้าวซะก่อนจ้า ก่อนอื่นน่ะ ล้างข้าวมาไว้ซะก่อนจ้า ล้างสองน้ำสามน้ำพู้นละ ว่าสะอาดเฮาพู้นละจ้า แล้วก็มาไว้ ใส่น้ำเชื้อคือเก่าจ้า เพื่อความเหนียวนุ่ม นี่ล่ะจ้า นี่มาเบิ่งบักพร้าวจ้า ยายแช่ไว้ได้แบบนี้ล่ะ ใส่ช่องฟรีซ เทื่อละถุงละเล็กละน้อย แล้วก็พอเฮ็ดกินนี่ อันบักพร้าวอ่อนจ้า ข้าวอ่อนแล้วก็มาพักข้าวไว้จ้า มาพักข้าวไว้ซะก่อน ให้สะเด็ดน้ำ ขั้นตอนต่อไปก็แกะข้าวโพดจ้า นี่ล่ะ ยายแกะแบบนี้ล่ะเด้อ ผู้ลางคนเพิ่นก็ปาดเอาก็ดีอยู่แล้วจ้า ปาดครึ่งปาดกลางแล้วก็บ่ได้ปั่นบ่ได้หยัง เอาแบบนั้นเลยก็ดีคือกันจ้า มื้อนี้ยายพาเฮ็ดแบบนี้จ้า นี่ล่ะ แกะไปสามสี่ฝักนี่ล่ะจ้า บ่หลาย ฝนตกฮำดีโพด ข้าวโพดฝักบ่ใหญ่ <laughs> ฝักบ่ใหญ่จ้า ฝักน้อยๆ ฝนดีดีปีนี้ มา ขั้นตอนต่อไปเฮาก็มาตำข้าว ก็ตำบ่แหลกปานใดดอกจ้า แล้วแต่ไผแต่มันเนาะ ยายเฮ็ดพอเป็นสังเขป บ่ตำแหลกปานใดเด้จ้ายาย อันที่แกะข้าวโพดนั่นก็เอาเปลือกไว้แล้วจ้า เปลือกไว้ถ้าหมกถ้าห่อ แต่ว่ามื้อนี้เปลือกมันบ่งามปานใดจ้า ก็เลยบ่ได้หลาย อาจจะบ่พอ ยายก็สิเอาตองพับเพิ่ม นี่ล่ะจ้า เอาสองก้อนกะทิ ที่เฮาแช่แข็งไว้ เอาสองก้อนมาปั่นเอาน้ำกะทิ หัวกะทิซะก่อนจ้า กะทิก็บ่เอาเบิดเด้อจ้า นี่ปั่นนี่ นี่ ข้าวก็ตำนี่ล่ะค่ะ ประมาณนี้ล่ะ บ่แหลกคัก ปั่นข้าวโพดจ้า มาผสม ยายเฮ็ดบ่ได้ใส่แป้งเด้อจ้าเด้อ แป้งหยังก็บ่ได้ใส่จ้า เฮาคนเข้ากันแล้ว เฮาก็สิมาใส่ส่วนผสมอื่นจ้า ก็มีเกลือประมาณ 1 ช้อนชาเนี่ยจ้า แล้วก็น้ำตาลจ้า ตาลทรายแดงจ้า น้อยหลายแล้วแต่ความชอบเด้อจ้าเด้อ แค่นี้ล่ะจ้า แล้วก็ใส่บักพร้าวอ่อน มีบักพร้าวอ่อน บ่มีก็ได้เด้อจ้า แต่ว่ามื้อนี้ยายมีอยู่เล็กน้อยก็ใส่ไปจ้า เฮ็ดบาดใดก็แซ่บบาดนั้นเด้อจ้า มันหอมหอม ยายมัก <laughs> ยายมักข้าวโพด เฮาก็มาเริ่มห่อ นี่ล่ะจ้า ยายบอกว่ามันบ่งามปานใด ใบมันบ่ได้หลายปานใดจ้า นี่ล่ะ เฮาห่อแบบนี้ล่ะจ้า เฮาบ่ต้องมัด เฮาก็วางไว้เลย นี่ น้อยหลายตามความชอบจ้า บักพร้าวก็ได้ นี่จ้า บ่มีสูตรตายตัวจ้า ช่วงนี้เดือนกันยา ฝนกำลังหลายจ้า บ่มีแดดมีหยังเลย ปี 66 กันยา 66 จ้า มื้อนี้วันที่ 19 จ้า 19 กันยา 66 ฝนเร่งแฮงจ้า เฮาก็สิได้ประมาณนี้ล่ะจ้า บ่สวยงามปานใด ยายบ่ได้ตัดหัว <laughs> เอามาเป็นพอสังเขปนี่ล่ะจ้า สุกแล้ว หอมหอมจ้า แซ่บแซ่บ คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็กดไลค์กดติดตามให้แหน่เด้อจ้า ยายก็สิขอลาไปก่อนเนาะ ขอสวัสดีจ้า